สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงคลิปสั้นแต่มันดีนะครับวันนี้มาถึง อี พี สิบสาม นะครับเรามาคุยกันในเรื่องของ MSCI กันนะครับ MSCI คือดัชนีที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยบริษัท Morgan Stanley Capital International นะครับซึ่งบริษัทนี้ก่อตั้งมากว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะครับเขาจะสร้างดัชนีนะครับหุ้นดัชนีต่างๆทั่วโลกเลยนะครับซึ่งสร้างขึ้นมาเพื่ออะไรนะครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยเวลาไปลงทุนในต่างประเทศนะครับซึ่งเวลาเราไปลงทุนในต่างประเทศเนี่ยในประเทศที่เราไม่ได้อยู่ไม่ได้รู้จักไม่ได้คลุกคลีเนี่ยเราก็คงจะไม่รู้จักหุ้นในบริษัทของเอ่อในประเทศนั้นๆถูกไหมครับซึ่งไอ้ดัชนีตัวนี้มันจะช่วยให้เราดูง่ายขึ้นครับว่าในประเทศนั้นหุ้นไหนเป็นหุ้นนั้นยอดนิยมนะครับเป็นหุ้นที่แบบเขาลงทุนกันเยอะนะครับ ทีนี้ในดัชนีที่ตัว MSCI เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันจะมีดัชนีอยู่ทั้งหมดสี่อันใหญ่ๆนะครับก็คือดัชนีของหุ้นนะครับดัชนีของตลาดเงินนะครับของตราสารหนี้แล้วก็ตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าเนี้ยเราจะมาเจาะกันเฉพาะตัวดัชนีของหุ้นอย่างเดียวกันนะครับซึ่งดัชนีของหุ้นเนี่ยนะครับ มันจะมีหลายประเภทมากนะครับ MSCI เขาจะแบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับเวลาแบ่งประเภทก็คือขึ้นอยู่กับว่าเขาดูอะไรนะครับอย่างเช่นเขาดูตามประเทศนะครับก็จะมีดัชนีของแต่ละประเทศ MSCI ของแต่ละประเทศอย่างไทยก็จะมี MSCI Thailand นะครับหรืออาจจะแบ่งตามกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วกำลังพัฒนานะครับยังไม่พัฒนาอะไรเงี้ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆหรือแบ่งเป็นโซนนะครับเป็นยุโรปเป็นเอเชียเขาก็จะสร้างดัชนีพวกนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าเวลานักลงทุนนะครับสถาบันที่เขามีเงินเยอะๆครับเวลาเขาจะไปลงทุนในแต่ละประเทศเขาก็จะมองดัชนีของแต่ละกลุ่มภาคนะครับว่าเฮ้ยแต่ละโซนยุโรปเอเชียอันนี้ลงทุนกว่าแล้วมันดูที่เอเชียสิในเอเชียมันมีประเทศไหนที่น่าลงทุนอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะไปดูจาก MSCI นะครับทีนี้ ใน MSCI เนี่ยนะครับมันสำคัญยังไงกับ นักลงทุนทั่วโลกแล้วก็ในนักลงทุนของไทยครับสำหรับนักลงทุนทั่วโลกนะครับเวลาไปลงทุนต่างประเทศ ก็ดูดัชนีพวกนี้นะครับเอามาวัดดูว่าประเทศไหนน่าลงมากกว่าเพราะว่าไม่ว่ากองทุนนะครับต่างชาติจะใหญ่แค่ไหนเงินเขาก็มีจำกัดนะครับเขาก็จะต้องเลือกในประเทศที่มันมีนะแนวโน้มที่จะทำให้ผลกำไรสูงสุดนะครับส่วนของไทยนะครับไทยเราเองเนี่ยได้รับผลกระทบอะไรจาก MSCI นะครับก็คือโดยปกติครับหุ้นที่อยู่ใน MSCI นะครับเวลาเขาคำนวณเขาไม่ได้เอาหุ้นทั้งตลาดของไทยเนี่ยไปคำนวณ MSCI นะครับเขาจะนำหุ้นนะครับบางส่วนเท่านั้นไปคำนวณ MSCI นะครับโดยหลักการก็คือเขาจะคัดหุ้นขนาดใหญ่ที่มีสภาพคล่องสูงนะครับเอาเข้าไปคำนวณนะครับโดยแล้วเขาคำนวณเนี่ยเขาจะหยิบมาแค่หุ้นขนาดใหญ่แค่ไม่กี่ตัวนะครับหลักสิบเองนะไม่กี่สิบตัวแต่ว่าหยิบเอามารวมกันแล้วเนี่ย market cap ของทั้งหมดที่เขาหยิบเนี่ยนะครับจะมากกว่านะครับประมาณแปดสิบเอ่อมันจะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าตลาดทั้งหมดของไทยนะครับทีนี้ไอตัว MSCI เนี่ยนะครับเวลาเขาหยิบไปเขาดูเกณฑ์อะไรบ้างนะครับหุ้นที่อยู่ใน MSCI นะครับข้อหนึ่งเลยก็คือจะต้องมีสภาพคล่องสูงนะครับโดยมี free float ของหุ้นตัวนั้นน่ะไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง free float คืออะไรนะครับในคลิปสั้นแต่มันดีใน อี พี แรกๆได้อธิบายไปแล้วใครยังไม่รู้ก็ลองไปย้อนดูกันนะครับนะก็คือ free float ต้อง มากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเพื่อให้เกิดสภาพคล่องที่สูงนะครับข้อสองก็คือถ้าเอา Market Cap ของบริษัทนั้นไปคูณกับเปอร์เซ็นต์ Free Float นะครับจะต้องผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำของแต่ละประเทศซึ่งในประเทศไทยเนี่ยขั้นต่ำก็คือจะต้องมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับก็คือเอา Market Cap คูณกับ Free Float นะครับแล้วมันจะต้องมากกว่า สองร้อยห้าสิบ ก็จะได้อยู่ในเกณฑ์นะครับซึ่งบริษัทไหนก็ตามที่อยู่ในเกณฑ์นะครับเข้าเกณฑ์แล้วเข้าไปอยู่ในการคำนวณ MSCI เนี่ยบริษัทนั้นๆเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นที่สนใจของนักลงทุนต่างชาตินะครับมันก็มักจะทำให้บริษัทนั้นๆนะครับมีราคาสูงขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะนักลงทุนต่างชาติสนใจเวลาเขาเข้ามาซื้อเนี่ยก็จะซื้อไอ้หุ้นกลุ่มที่อยู่ใน MSCI นี่แหละนะครับเพราะกลุ่มไอ้ตัวอื่นเขาไม่รู้จักมันก็มีโอกาสที่มันจะสูงขึ้นนะครับทีนี้แล้วเราเป็นนักลงทุนเราได้อะไรกับมันนะครับก็ถ้าเกิดอยากจะลงทุนนะครับเขาเรียกเก็งกำไร ในหุ้นของ MSCI ก็คือหลักการง่ายๆคือถ้าเรารู้ว่ามันหุ้นตัวไหนมีโอกาสที่จะโดนคำนวณเข้าไปใน MSCI นะครับก็คือเราก็ไปซื้อนะครับก่อนที่มันจะประกาศ นะครับข้อมูลมันมันเรารู้ก่อนนะครับก็ซื้อแล้วเก็งกำไรพอมันประกาศปุ๊บเราก็ขายนะครับแต่ว่า MSCI เนี่ยในหนึ่งปีนะครับเขาจะคำนวณทั้งหมดสี่รอบนะครับโดยเวลาเขาจะประกาศก็คือเขาเรียกปรับ MSCI หรือว่า rebalance นะครับก็คือปรับพอร์ตเอาหุ้นตัวนั้นเข้าเอาตัวนี้ออกอะไรเงี้ยปีนึงคือสี่รอบนะครับก็คือหลังจากจบไตรมาสนะครับประมาณเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับอย่างเช่นจบไตรมาสสี่คือจบปีใช่ไหมเขาจะประกาศ rebalance ประมาณกุมภานะครับหรืออย่างจบไตรมาสหนึ่งคือมีนาใช่ไหมครับเขาก็จะประกาศ rebalance ประมาณพฤษภาแบบนี้นะครับดังนั้นปีนึงมันปรับต้องสี่รอบอะถ้าเกิดเรารู้ว่าหุ้นตัวไหนมีโอกาสที่มันจะเข้านะครับก็คือเราอ่านข่าวอาจจะได้วิเคราะห์มีโอกาสที่มันจะเข้าเราก็อาจจะไปซื้อก่อนเพื่อเก็งกำไรได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ได้แปลว่าหุ้นที่มันจะเข้า MSCI จะต้องขึ้นทุกตัว นะครับและออกจาก MSCI ก็ไม่จำเป็นต้องลงทุกตัวนะครับแต่ว่าเอามาประกอบได้ดังนั้นนักลงทุนสายเทคนิคก็คือยังไงสุดท้ายมองจากกราฟเป็นหลักนะครับแต่ว่ามาอธิบายให้ฟังนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะเวลาบางทำไมบางปีเดือนพฤษภาปลายปลายเดือนเนี่ยมันชอบมีหุ้นบางตัวที่แบบมีปริมาณการซื้อขายหุ้นเยอะๆตอนปิดตลาดนะครับซื้อขายเยอะมากผิดผิดปกติเลยนะครับบางคนคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันห่อพรุ่งนี้มันจะต้องเล่นแน่ๆอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับมันคือการปรับพอร์ตของตัว MSCI ซึ่งมันก็จะมียอดซื้อขายในสิ้นวันค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้ให้ทราบไว้เป็นข้อมูลนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับจะช่วยให้หลายคนคลายสงสัยเกี่ยวกับ MSCI กันนะครับเช่นเดิมครับใครที่ชอบคลิปสั้นแต่มันดีนะครับมีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้านล่างนี้นะครับแล้วเจอกันใน อี พี ถัดไปครับสวัสดีครับ